ออกกันกระจายแล้วครับ นี่ครับ ไม่รู้มันเป็นเห็ดอะไรเนาะ นะครับทำไมออกเยอะจังเลยก็ไม่รู้ อีกฝั่งนั้นก็มีครับ มันจะเป็นเห็ดหาตัว ตัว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 เมียหรือเปล่า นี่ครับกวางก็จะออก เป็นเห็ดหาดหาดตัวเมียหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ อือหือ เยอะไปเลยครับเต็มไปหมดแล้วครับ อ่ะ บินหนีอีกต่างหาก น้ำมัดด้วย นะครับอือหือ นู่นอีก นี่ก็มีครับ ฝั่งนี้ก็มี นู่นก็มีครับ อือเต็มไปหมดเลย นะครับ นี่ครับ ใต้ใบไม้ครับ อืมอะไรจะขนาดนี้ อือสุดยอดครับ นี่ครับ อันนี้อีกดอกอ่ะ ก็นี่อีกครับ ก็นี่อีกครับ โอ้โห นี่อีกครับ ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรครับผมก็ยังไม่เคยเห็นสักทีเหมือนกัน นี่ครับขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ นี่ก็มีครับ นี่ก็มีอีก นู่นครับเต็มไปหมดแล้วครับ นี่ก็มีอีกครับ แต่รู้สึกว่า มีไอตัวหนอนตัวอะไรมากินด้วยครับ น่าจะเป็นเห็ดกินได้แล้วนี่ครับ หอยยังกินอยู่เลยครับ โอ้เยอะแล้วครับ นี่ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเห็ดอะไร ออกเยอะจัดเลยครับ จะถ่ายรูปเป็นหน้าจอครับ หน้าปก ลองเก็บไปดูครับ นี่ครับ น่าจะเป็นเห็ดเพลี้ยฟานนะครับแต่ว่า ออกดินมันคนลักษณะครับ แบบนี้ก็ ก็กินได้ครับแต่รสชาติมันจะ ติดขมๆหน่อย ขมเหมือนเพลี้ยครับ เพลี้ยเวลาเขามาใส่ไอ้ ลาบเนื้อทางอีสานเขาบอกลาบเนื้อลาบจีนซาจีนนะครับ นี่น่าจะใช่ครับแต่ว่าปกติมันจะออกสีเหลืองๆหน่อยเนาะนี่มันจะออกแกม แกมแดงๆแกมส้มๆหน่อยครับ แต่ว่านี่ครับแมลงกินได้ครับ หนอนกินได้คนก็กินได้ครับ ขนาด นี่ครับ ขนาดไปกองเดียวครับเดี๋ยวไปดูอีกกอง นี่เป็นกองกองไปเลยครับ นี่ครับ เยอะจัดเลย นี่ครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็สนุกเลยครับ นี่ครับ ขาวโพลนเลย พอดีไปหากวางมาครับ มีกวางครับ เจอเห็ดก็เห็ดเลย เอามาอีกฝั่งครับ ปกติผมไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้นะครับ นู่นก็มีครับ นี่ก็มีอีก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันมากองอยู่ตรงนี้ครับ เรียกเป็นกองเลยนะ จับแบบนี้ครับ เล็กดอกเล็กเอาหมดครับ ที่ตรงนี้ครับ หอยกำลังกินอยู่เลยครับ แป๊บเดียวครับจะเต็มถุงแล้วครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็มีครับ หน้าก็มีอีก นี่ครับ อยู่ใต้ใบไม้ แถวบ้านใครเรียกว่าเห็ดอะไรก็ ฝากความคิดเห็นไว้ข้างล่างคลิปด้วยนะครับ เผื่อไว้เป็นความรู้ครับ ถ้าไม่ใช่ ชื่อไม่ใช่เห็ดไอ้เพลี้ยฟานอย่างบ้าน แปลกใจทำไมมันสีมันจะออก ส้มๆหน่อยครับ สีเห็ดเพลี้ยฟานมันจะสีเหลืองเนาะ หรือว่ามันเป็น มันอยู่กับพื้นที่ครับพื้นที่แต่ละที่น่าจะไม่เหมือนกัน นะครับ หอยกินไป เยอะพอสมควรเหมือนกัน นี่ก็มีครับ อีกหลายกองเลย ไม่รู้ถุงผมจะพอใส่หรือเปล่าไม่รู้ ครับขวัด ขวัดเอาเลย วักแบบนี้นะครับ ที่กอง นี่ครับ เฉพาะดอกสวยๆไป ดอกไม่สวยก็ไม่เอาครับ นี่ถุงมันจะเต็มแล้ว นี่ครับ นี่ หอยกินไปจะหมดแล้วครับ ล่างมันเป็น ดอกไม่สวยครับ นี่ครับจุดเดียวที่เดียว เต็มถุงเลย ครับวันนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าได้เยอะแล้วครับเห็ด ก็คลิปสั้นๆแต่จัดเต็มถุงนะครับวันนี้ ยังไงก็ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มติดตาม ตรงจอด้านล่างเนี่ยครับขวามือครับ มีคลิปใหม่ก็จะเด้งขึ้นมาครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ